เอาละครับผมอยู่ด้วยกันต่อนะครับใน Channel V Thailand I am siam นะครับและวันนี้นะครับพูดคุยกันแน่นอนนะครับกับหนุ่มคนนี้ พร้อมกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับผมที่เมื่อกี้นี้เราได้ดูกันไปและวันนี้เขามีโชว์พิเศษพิเศษมามอบให้กับชาว I am siam ด้วย สิงโตนำโชคครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
โอ้โหนี่เราได้ยินผลงานของสิงโตนำโชคกันมา ก็เรียกว่าตลอดเลยเหมือนกันเนาะ
ครับ
ว่าไหมใช่ไหมครับไม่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 มีช่วงหายไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับเพราะว่าช่วงช่วงหายเนี่ยเป็นช่วงที่พี่ๆเขาเรียกไปแจม
อ๋อ
เยอะไป featuring เยอะก็เลยไม่ได้หายก็เลยออกอัลบั้มมาเรื่อยๆใช่ครับ
ยังเจอเจอกันอยู่ตลอดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับในที่สุดครับเราต้องดีใจมากๆครับคุณผู้ชมครับ เพราะ I am siam ของเราได้คิวคุณมาพูดคุยในรายการของเราแล้ว
ครับ
คิวแน่นมาก
จริงเหรอครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ก็
ได้พักผ่อนบ้างไหมครับ ได้หยุดไปเจอเจออะไรยังไงบ้างไหมครับ
ไอ้ที่คิวไม่ได้นี่คือหยุดไปพักผ่อนเนี่ยนะครับ
อ๋ออ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ครับก็มีพักผ่อนบ้างฮะ
เออปีใหม่ที่ผ่านมา
ใช่ครับ ปีใหม่ก็ทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยครับอยู่ที่ระยองจำได้
นี่ ทำงาน
เขาดาวที่ระยองก็
อ๋อ ก็ยังคงทำงาน
ใช่ครับ
นะครับอ่าแล้วถ้าสมมุติมันมีเวลาพักเบรกจริงๆเนี่ยอ่า อย่างสิงโตนำโชคนี่ไปไหนดีครับไปไปไปเที่ยวไหนหรือว่า
ผม ลงภูเก็ตนะครับ
ลงภูเก็ตอ๋อชอบทะเล
ใช่ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ไปเยี่ยมเพื่อน
เพราะเพื่อนๆเขาอยู่แถวนั้นเมื่อก่อนก็
ๆอืม
เล่นดนตรีอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ย
ก็จะรู้จักกับคนที่นู่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดถึงเพื่อนๆบ้างไหม
ก็
หรือคุยกันตลอดอะไรยังไง
ก็คุยกันตลอดครับ
คุยกันตลอดนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆก็ติดตามผลงาน
ใช่ครับเขาก็ตื่นเต้นกันนะครับเป็นผมผมออกทีวีอะไรเงี้ยครับ
อ่า
<laughs> เหมือนเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขาครับ
ไม่ มันเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขา
ใช่เขารู้สึกเหมือนมีเพื่อนได้ออกทีวีอะไรเงี้ยครับ
เออ <laughs> เขาก็ดีใจกันไป
ใช่ครับ
นะครับ มันเหมือนอย่างนี้เปล่าแบบอะไรนะเอ่อเวลาฟังดีเจนะแล้วเราต้องโทรไปแล้วบอกว่าเอ่อเพื่อนเราโทรติดแล้วนะ อันนี้เราก็บอกว่าเพื่อนนายเราออกทีวีแล้วนะ
อ่า ใช่ครับ
<laughs> นะแต่
ครับ
ยังไงก็ตามนะถึงแม้คิวจะแน่นขนาดไหนเราก็ต้องเรียกมาจับตัวมานั่งพูดคุยกัน เพราะว่าทุกครั้งที่มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมา เราต้องมาอัปเดตกันและพูดคุยกัน
ครับ
นะครับแต่อย่างเมื่อตะกี้นี้สิงโตนำโชคบอกไว้นะว่าที่ไม่ได้หายไปไหนเนี่ยก็เพราะว่ามีไปร่วม featuring
ครับ
กับคนโน้นบ้างกับคนนี้บ้างใช่ไหมครับต้องถามเลยคือยังไงครับ
ใช่ครับ
คือคุณไปขอเขา featuring ด้วยหรือว่าเขามาชวนคุณไป
ก็
featuring ด้วยครับ
พี่ๆเขาชวนครับผมก็ไม่ค่อยกล้าขอแล้วครับกลัวเขาไม่ให้นะครับก็ไปเล่นคอนเสิร์ตตัวตัวคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วพี่ๆเขาเจอเขาก็เลยชวนเอ้ยมาทำเพลงสนุกสนุกกันสักเพลงอะไรเงี้ย
พี่ๆเขาชวน รอพี่ๆเขามาชวนเออ ครับ ด้วยกัน เออ
ก็เลยไปทำก็มีพี่โจโจอีบอยครับ
โจโจอีบอย
พี่สแตมอะไรเงี้ยครับ
สแตมเออ
ก็เพลงชายกลาง
ครับ
ครับแล้วก็ พี่ อี ดี ซี ครับ
อี ที ซี
นี่ไปร่วมคอนเสิร์ต
ร่วมคอนเสิร์ต
แจมในคอนเสิร์ตเลยครับพี่สครับอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็ไปเรื่อยเลยครับใครชวนไปไปหมด
ไปหมดเลย
จนทางค่ายบอกพอเพาได้แล้ว หยุดมาทำอัลบั้มตัวเองบ้างเลยครับ
ของตัวเองนะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วจากประสบการณ์นะที่ได้ไปร่วมงานกับศิลปินคนนู้นคนนี้ทั้งเดียวทั้งกลุ่มนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆก็ได้ เขาเรียกได้ประสบการณ์ในการทำงานเพิ่มมามาเรื่อยๆด้วย
อืม
เพราะว่าพี่ๆแต่ละคนเขาก็แต่งเพลงทำเพลงก็มีสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยครับ
เนาะ
อย่างพี่โจเขาก็จะมีอีกสไตล์หนึ่งใช้ก็ได้วิชามาเสร็จแล้วเราก็เอาเอาตรงนั้นมาปรับใช้ในอัลบั้มชุดที่สองของเรา
ได้วิชามาด้วยอย่างเงี้ย อือหือ ครับอ่านะครับ ถือว่าเก็บเกี่ยวมาค
ครั่บ
อนข้างได้กำไรพอสมควรเลย
กำไรล้วนๆแล้ว
กำไรล้วนๆเลยจากงานของตัวเองด้วยแล้วก็จากการไปร่วมงานกับคนอื่นๆด้วย
ครับ ครับ
แล้วเนี่ยเราก็ร่วมงานมาเยอะแล้วมีใครอีกไหมเออที่เราแบบคิดไว้เออใฝ่ฝันนะ อยากจะให้เขามาเชิญเราสักที
ตอนนี้นะครับ
<laughs> นะให้ไปร่วมทำงานด้วย
ผมว่า
featuring ด้วย
เจนนิเฟอร์คิมนะพี่เจนนิเฟอร์คิม
โอ้พี่คิมเหรอทำไมครับทำไมครับ
ครับแกร้องเพลงเก่งครับครับถ้าได้ร้องเพลงกับคนเก่งเราก็อาจจะได้วิชาเพิ่มขึ้น
เออ เออ
อะไรเงี้ยครับ แต่จริงก็
สิงโตนำโชคเจนนิเฟอร์คิม featuring สิงโตนำโชคเออมันจะเป็นยังไงนะอยากอยากนึกถึง
ครับ ครับผมว่าก็
เป็น เอ็ม วี นี่ก็เป็นพระเอกนางเอกกันอะไรอย่างนี้เลย
ใช่ใช่แล้วก็มี love scene นิดหน่อยอะไรเงี้ยใช่
มีเลิฟซีนด้วย
มีจูบกกหูพี่เจนนิเฟอร์คิม
อยู่แบบ จูบกกหูเลยเหรอ
กูใช่คือว่ามันแบบมุมกล้องมันบังครับเราไม่สามารถจูบจริงได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อจูบจริงไม่ได้จูบจริงไม่ได้
ใช่ก็ใช้กกหูเลย
ไม่ไม่แต่แต่พี่คิม request นะขอจูบจริง
แล้วครับ
อืม
ก็ อันนี้ผมขอถามทางค่ายก่อนว่า <laughs> ว่าเขาเห็นด้วยไหม
<laughs>
แต่ผมโอเคครับ
โอเคเลยเออต้องเป็นริมทะเลไหม
เอาที่ไหนก็ได้ครับแต่มุมมุมตึกมืดๆเลย
บรรยากาศพาไป <laughs> ต้องมุมตึก
แสงแสงมันจะได้ได้นะครับ
เราตึกล้างๆด้วยอย่างนี้นะ
ใช่
<laughs> อ้าวเดี๋ยวต่อไปคอยดูนะว่าสิงโตนำโชคจะมีโอกาสได้ featuring กับเจนนิเฟอร์คิมหรือเปล่านี่อ่ะแต่ว่าตอนนี้เรามาอัปเดตผลงานใหม่ล่าสุดกัน
ครับ
นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังแล้วก็ได้ดู เอ็ม วี กันไป
ครับ
อยู่ต่อเลยได้ไหม ยังไงครับเพลงนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนไปนั่งที่ไหน
ก็ หลังหลังเวทีคอนเสิร์ตนะครับ
หลังเวทีคอนเสิร์ต
กับโปรดิวเซอร์วันนั้นโปรดิวเซอร์ผมคือพี่กิจแจ๊สโมโนโทน
ครับ อืม
วันนั้นเขาว่างพอดีเขาก็เลยไปแจมด้วยอะไรเงี้ยครับเวลาเขาเขาไม่ว่างเขาไม่ค่อยไป
ครับ เขาไม่ค่อยไป
เขาไม่ค่อยไป
ถ้าว่างปุ๊บก็ไปเลย
เขาไปเลยเสร็จปุ๊บเขาก็มานั่งเล่นกีตาร์กันนั่งเล่นกีตาร์สองคนอย่างเงี้ยก็แต่งเป็นทำนองมาก่อนแต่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 อะไรเงี้ยครับ
เออ ฮะ อืม ขึ้นขึ้นเป็นทำนองเมโลดี้มาก่อนเลยอืม
ใช่ครับ แล้วก็ผมก็เลยนึกถึงแบบบรรยากาศ บรรยากาศ คู่รักกันที่แบบรักกันใหม่ๆครับ
อืม รักกันใหม่
รักกันใหม่ๆแล้วแบบอยากจะอยู่ด้วยกันนานๆ
ๆอ๋อ
ถึงรักกันใหม่ๆเนี่ยชอบแบบต้องมีอะไรต้องให้กลับบ้าน
เออ
แต่พอรักกันนานๆมันจะอยู่ด้วยกันแล้วไม่ค่อยอยากให้อยู่ต่อแล้วแต่แต่รักกันใหม่ๆเนี่ยแบบอยาก
เออ อยากอยู่
อยากอยู่นานๆอะไรเงี้ยเหมือนบรรยากาศโรแมนติกมากเลย
อยากอยู่ เออ
เวลาเขาจะกลับอย่าเพิ่งกลับเหมือนอารมณ์ฟังโทรคุยโทรศัพท์เธอวางก่อน
เดี๋ยวกลับนะ เออ เอ
ไม่เอาเธอวางก่อนอะไรเงี้ย
ออยากคุยให้ได้นานที่สุดเลยอยากได้ยินเสียงเงี้ย
เอออะไรเงี้ย ก็เลยเกิดไอเดียเออเพลงนี้อยากเขียนเพลงนี้เรารู้สึกแบบแบบนี้มาเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยไปคุยกับพี่ตั้มโมโนโทนนะครับ
ครับ
ก็เลยนั่งเขียนกันสองคน
เป็นออกมาเพลงนี้เลย
เพลงนี้แหละครับ
นานไหมครับ
ไม่ค่อยนานครับแป๊บเดียวเพราะว่าเรา
แป๊บเดียวได้เลย
เราเหมือนเรามีเรื่องราวอยู่แล้วที่เราจะเล่าอะไรเงี้ยครับ
ฮะ เออนี่ก็เลยออกมาเป็นอยู่ต่อเลยได้ไหม
ครับ
นะครับผม มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างบ้างหรือเปล่าจาก
ใน
ในเพลงนี้จากที่ผ่านๆมาของสิงโตนำโชค
ก็ผมว่าน่าจะเป็นมันยังเป็นสิงโตนำโชคอยู่เหมือนเดิมครับเพราะว่าสไตล์เราคงเปลี่ยนไม่ได้แต่ว่าที่มันจะดูแตกต่างไปน่าจะเป็นสิงโตนำโชคในมุมอื่นๆที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นอย่างเช่นเพลงนี้ก็เพลงแรกปุ๊บก็มาคุยเรื่องความรักเลย
อืม นะ ครับ อ่า ความรักเลย
จากเมื่อก่อนนี่ไปภูเขาไปเขากระดึง
นะ
<laughs> ภูกระดึงอะไรนู่น
เออ
ทะเลอะไรเงี้ยแต่นี่ก็มาความรักเลยชุดนี้ก็เหมือน
ครับ อืม
ก็มีอีกมุมอื่นๆของสิงโตนำโชคที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นแล้วก็จะเอาออกมาให้เห็นในชุดนี้
อืม อ่า
ครับ
ในอีกมุมหลายๆมุม
ครับ
นี่อย่างเช่นเรื่องของความรักมันก็มี
ใช่ครับ
ทุกคนก็ต้องมีความรัก
ใช่ผมอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องมีความรัก
มันต้องมีความรักกันอ่านะครับดนตรีล่ะครับดนตรี
ใช่ ดนตรีก็ชุดนี้ก็จะเป็น surf music
อืม
อยู่แต่ว่าจะมีความเป็น soul เข้ามาดนตรี soul นี่ก็คือคือโปรดิวเซอร์ผมเขาเขาชอบเพลง
อ๋อมีโซเข้ามาด้วย
soul
ครับ
ก็คือเป็นดนตรีแนวคนดำนะครับ
อ่าฮะ
ครับนักร้องเอ่อก็จะมีอาทิเช่นไทยธนาวุฒิ
อ่า
พลพล
อันนี้คือคนดำ
เมียวปะวะอ๋ออ๋อ
อ๋อ
เป็นเป็นดนตรี
อ่ะ
<laughs> เอาจริงนะครับเป็นดนตรีคนดำที่แบบว่าของคนผิวดำนะครับ
คนผิวด
แล้วเขา เหมือนสตีวีวันเดอร์อะไรเงี้ย
ำไม่แต่ว่าผมผมว่าไม่เหมาะกับคุณนะสิงโตนำโชค
ผมว่าก็ดำได้อยู่นะครับฮะ
<laughs> อุ้ยไม่หรอก
แต่แต่งหน้าแล้วก็เนียนอยู่นะเนี่ย
อะไรนะ
นะครับพอแต่งหน้าก็กบๆได้อยู่
เนียน แล้วกบกบ
วันนี้เมื่อกี้เดินไปเจอเพื่อนฝั่งตรงข้ามบอกอุ้ยเดี๋ยวนี้หน้าเนียนนะตั้งแต่ออกทีวีพอเขาแต่งให้
เออครับ เออเป็นไง นะอันนี้ก็คือแนว surf music มันแต่มี
ครับ
soul เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
มีโซเข้ามาด้วย ครับ
นี่นะฮะอันนี้คือในในอัลบั้มทั้งหมดเลย
ในอัลบั้มทั้งหมดครับ
ซึ่งอันนี้คือชุดที่สองแล้วล่ะของสิงโตนำโชค
ครับ แต่เพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกแล้วก็
ซิงเกิลแรก
ส่วนอัลบั้มเนี่ยน่าจะประมาณ ผมว่าน่าจะปลายปลายพฤษภา
อ๋อปลายปลายพฤษภาเดี๋ยวทยอย
ครับแต่ว่าซิงเกิลใช่ซิงเกิลสองก็จะมีให้ให้โหลดเร็วๆเอ้ยให้ได้ฟังกันเร็วๆนี้
ได้ฟังเร็วๆนี้
เพราะว่าออกมาทีเดียวปุ๊บโหลดทีเดียวหมดเลยไง
เออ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 ค่อยๆหน่อย
เราต้องค่อยๆปล่อย อีแน่โหลดได้ทีละเพลง
เออของดีของเจ๋งมันจะต้องแบบค่อยๆทีละนิดทีละนิด
นี่ <laughs> ใช่ทีละนิดทีละนิด
อันนี้ตอนนี้ทำเสร็จหมดยังครับหรือว่า
ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงอัด
อยู่ในช่วงอัดอยู่
อัดอยู่ครับแล้วก็เข้าห้องอัดแล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
ด้วยอัดด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมหนักเลยช่วงนี้
ครับ
หนักเลยใช่ไหมครับอ่าที่สำคัญนี่อยู่ต่อเลยได้ไหมดังมากๆตอนนี้
ครับ
feedback เป็นไง
ก็ดีมากนะครับผมก็ดีจนตกใจอ่ะ
เออ ดีจนตกใจเลย
ใช่ครับเพราะว่าแบบ
ไหนตกใจ
ป้าป้าที่บ้านรู้แล้วว่าเป็นว่าออกทีวี
อ่ะฮะ
คือก่อน
ปกติป้าที่บ้านคือยังไงครับ
แกก็กลับต่างจังหวัดก็บอกเดี๋ยวนี้มึงทำงานอะไรอะ อะไรเงี้ยบอกป้าไม่เคยเปิดทีวีดูเออ
<laughs> ป้าไม่เคยเปิดทีวีเลยเหรอ
แต่นี่แกรู้แล้วแกรู้แล้วเอออยู่ต่อเพลงอยู่ต่ออะไรเงี้ย
รู้แล้ว อย่างนี้ถ้าบอกแกว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะพระเอกหนัง เอ่ออะไรนะพระเอกละครนี่แกก็เชื่อหมดเลยอย่างเงี้ย
ตอนตอนนี้ผมว่าแกไม่น่าเชื่อแล้ว
แกเปิดดูแล้ว
แต่แกเปิดดูแล้วแกเห็นแล้ว
แกเปิดดูแล้วเอออ๋อถ้าถ้าป้ารู้จักนี่แสดงว่าดังจริง
ฮะ โอ้โหใจเลยครับ แน่นอนเลยถ้าถ้าป้ารู้
อ่า
วันก่อนเรากลับต่างจังหวัดไง
อืม
เราก็แอคเลยแบบออกทีวีอ่ะเออป้าต้องเห็นป้าต้องแบบวิ่งมาทักอะไรเงี้ย
เออ ป้าบอกว่า
ป้าถึงเดี๋ยวนี้มึงทำงานอะไรอยู่กรุงเทพ
เดี๋ยวนี้ทำงานอะไร โถป้านะน่าจะพาป้ามาเที่ยวกรุงเทพป้า
<laughs>
มาเปิดสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเออนะครับ feedback ดีมากๆทุกคนร้องตามกันได้
ครับ
ถูกขอเข้ามาเยอะมาก ดาวยอดดาวน์โหลด
ครับ
อ่าก็ค่อนข้างสูงมากๆเหมือนกัน
ครับนี่ผมรอส่วนแบ่งนะฮะ
เนี่ยก็รวยเลยดูดิเนี่ยรวยมากเลยตอนนี้ราศีจับมากๆเลยครับคุณ
ได้ยินมา ฮะ จริงหรือเปล่าฮะ นี่ขนาดนี่ขนาดใส่เสื้อแบบสีซีดๆนะยังจับเลยเหรอครับ
เออ จับ
อ๋อฮะ
มันจับมัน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 
ไม่เกี่ยวกับสีเสื้อซีดเลยใช่ไหมฮะ
มัน ไม่ไม่มันมันมันเข้ากันสีเนื้อ
ไม่เกี่ยว อ๋อครับ
ไม่ใช่อันนี้คือเมื่อกี้ที่บอกว่าคือยอดดาวน์โหลดของ iTunes
ครับ
อ่านะครับผมเพราะมันเพลงผมว่ามันเป็นเพลงที่ร้องตามกันได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำนองมันก็ติดหูนะ
ครับ
ว่าไหม แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นประสบการณ์ความรักที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่แบบเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นรักกันใหม่ๆนะพอฟังแล้วแบบเออจริงเออจริงอะไรเงี้ยแบบเจอโดยตรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ ครับ
อ่าเอาล่ะครับทีนี้มีมิวสิกวิดีโอเมื่อกี้เราก็ได้ดูกันไปด้วยอ่า
ครับชุดนี้เลยครับ
ถ่ายทอดออกมาเป็น เอ็มวี
ที่ ที่เสื้อมันซีดเพราะว่าใส่ตั้งแต่ตอนถ่ายตอนโน้น
อ๋อตั้งแต่ยังไม่ได้ซัก
ซักครับซัก
อ๋อซักหลายหน
ซักแล้วผมเลยซีดนี่กะว่าจะไม่ซักแล้ว
<laughs> เออนะครับนะก็ยังไงเนี่ยนะครับถ้าอยากให้ เอ็ม วี เพลงนี้นี่ขึ้นอันดับหนึ่งหรืออย่างไรก็ขอเข้ามาเยอะๆได้นะครับใน
ใช่ครับ
I am siam ของเราด้วย
วันนี้ผมแบบลงทุนมาก เอ็ม วี เนี่ยครับเล่นเป็นพระเอกเองเลยอ่ะ
ยังไงครับ อืม
ปกตินี่ ไม่เคยเล่นเป็นพระเอกเพราะว่าไม่มีนางเอก <laughs> ไม่รู้จะเล่นกับใครนะครับอันนี้เป็นนางเอกโอ้โหสวยเลยเป็นสาวลูกครึ่ง
ครับ อืม อ่า
ครับ
แล้วตอนถ่ายเป็นไงตอนถ่าย
ตอนถ่ายก็สนุกมากครับเหมือนเราก็ปกติเคยเล่นดนตรีร้องเพลง
อืม ครับ
ถ่ายอย่างเดียวแต่ตอนนี้ก็มีให้แสดงด้วยเลย
ครับ ให้แสดงด้วยยากไหม
ครับ ก็ไม่ไม่ยากครับ
อย่างนี้ให้ไปแสดงแบบจริงจังเลยไหม
เอาครับ
จริงป่ะ
ฮะ
เอาจริงนะ
จริงจังแบบมีบทจูบ
มีโอ้โหพี่คิมไงที่บอก
เอาไป
โอเคไหม นายมุมตึกด้วยนะอย่างที่บอก
ได้เลยครับ
<laughs> อ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับนอกจากจะมีซิงเกิลออกมา
ครับ
ใช่ไหมครับผมตอนนี้กำลังจะมีเขาเรียกว่าความพิเศษในงานของเราด้วยที่กำลังจะได้ทำใช่ไหมครับ
ครับก็เป็นมีไปเล่นที่ที่ฮาวายครับจริงๆก็ไปเล่นมา
นี่เป็นงาน
สองครั้งแล้วครับ
งานอะไรเอ่ยครับ
เป็นงานเอ่ออูคูเลเล่ ปิกนิก
ปิกนิก
ฮาวายครับผมอ่าเนี่ยเนี่ยฮะอูคูเลเล่
ฮาวาย นี่
picnic in Hawaii
สองพันสิบสาม
ใช่ครับ
นี่นั่นเอง
คือคือไปปีแรกแต่คนละงานกันครับคนละงานไปปีแรกเพลงไทยเพลงไทยไปร้องให้เขาฟังเขาก็ชอบแต่ว่าเขาฟังไม่ค่อยเข้าใจ
อืม อืม ครับ อ่า
ปีที่สองก็เลยร้องเพลงสากลให้เขาฟังทีนี้เขาก็ชอบฮะ
เป็นไงครับ work เลย
เขาเข้าใจปีนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเอาอัลบั้มเพลงสากลไปไปให้ขายให้เขาฟังด้วย
อัลบั้มเพลงสากลหมายถึงของเราเอง
ครับ ใช่ครับเป็นแผ่น อี พี ครับเป็นห้าเพลงเพราะเขาถามเยอะมากว่า
อืม
อยากเขาอยากได้แผ่นอะไรเงี้ย
อยากได้แผ่นเพลงของเรา
เขาเอาแผ่นไทยไปเขาบอกทำไม ยูร้องไม่เหมือนในเนี้ยเพราะเป็นภาษาไทยก็เลยปีนี้สัญญาว่าบอกเขาว่าเดี๋ยวจะเอาแผ่นที่เป็นสากลอัดไปให้อะไรเงี้ยครับ
นะ เออ เป็นเพลงเพลงอะไรครับเพลง
ก็เป็นเพลงทิ้งที่มีเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็
อ๋อ
เธอคือของขวัญของขวัญเวอร์ชันภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมอยู่ในนั้นด้วย
ของของขวัญ เวอร์ชันภาษาอังกฤษ เวอร์ชันภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาไทยครับเหมือนให้เขาได้ได้ฟังเพลงบ้านเราด้วย
อ๋อหมายถึงภาษาไทย บ้านเราด้วย
ใช่เหมือนก็เราฟังแล้วเราฟังเบื่อแล้วไปแบ่งแบ่งเขาฟังบ้าง
โอ้ นี่ทำไมคุณถึงได้ไปทุกปีเลยอ่ะ
เอ่อพี่พี่ดองครับจากร้าน
ดีจัง
ลิบบีนะครับเขาเป็น
อ๋อ
เหมือนพี่ดองเขาเป็นคน ติดต่องานอูคูเลเล่
อืม
ที่ใหญ่มากแล้วก็ไปทั่วโลกทีนี้ไปเจอ
อืม
festival งานงานของที่ฮาวาย
งาน ฮาวาย
ทีนี้มันมีทุกชาติเลยมีญี่ปุ่นมีฝรั่งเศสแต่ไม่มีคนไทยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับอืมอืม
พี่ดองเขาก็เลย เลยไปคุยกับที่งานว่าเนี่ยเรามีศิลปินไทยอยู่นะเอาแผ่นให้ฟัง
ครับ อืม อืม
พอเขาฟังแผ่นเสร็จปุ๊บเขาก็เชิญให้ไปเล่นเลย
เชิญไปเลยนี่เห็นไหม
พี่ดองเขาก็เลยพาไป
ฝีมือล้วนๆนี่เพราะเพลงเราดีด้วยเสียงคุณก็เพราะ
ครับ ครับ ครับ
นะเล่นดนตรีคุณก็เก่งเฮ้ยทำไมคุณ perfect อย่างเงี้ย
จริงแล้ว
perfect มากเลย
<laughs> พี่พูดงี้ผมเขินนะครับ
เออนะอย่าลืมให้พี่คิมโทรมา
<laughs>
นะครับและทีนี้คนไทยที่อยู่ที่นู่นหรือว่าชวนคนไทยที่นี่ไปได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับก็
ยังไงฮะเออ
ชวนไปหลายคนก็ว่าจะไปก็ถามนั่งรถเมล์สายอะไรผมบอก <laughs> มัน บอกนั่งหนึ่งสี่เจ็ดแล้วลงหน้าเดอะมอลล์
มีไหม
แต่ว่าก็
<laughs> ฮาวาย
เคยเคย เคยไปเล่นนะครับก็ก็มีคนไทยไปเหมือนกันนะครับแบบไปดูเยอะเหมือนกันผมก็ตกใจมาก
อ๋อมันมีฮา เมืองไทยก็มีฮาวายนะกรุงเทพก็มีฮาวาย
ใช่เพชรบุรีนะครับแต่อันนั้นแต่ไม่ใช่ที่นั่นนะครับคนละที่กันครับเดี๋ยวไปผิด ฮะ
<laughs> ไม่เจอสิงโต
ฮะ
อ่าแต่ว่าที่นู่นก็ไปได้
ที่นู่นไปได้ครับก็มีมีหลายคนไปเหมือนกันเหมือนคนที่อยู่ที่ฮาวายเขาก็ไปกัน
ที่นู่นก็ไปได้เจอเจอกันอ๋อไปกัน ยังไม่เคยไปฮาวายเลยเขาต้องยังไงแต่งชุดนุ่งน้อยห่มน้อยป่ะหรือว่าไง
แล้วก็ โอ้ยเหมือนเราเนี่ยครับก็แต่งใช่นุ่งน้อยห่มน้อย
อ๋อเหรอ เอานึกว่าเป็นฮาวายมันต้องแบบเออแบบ
ไม่ใช่ฮะ
ฮาวายอะไรเงี้ย
แต่เขาก็นุ่งน้อยห่มน้อยก็มีบ้างใช่ฮะ
อ๋อเหรอ ก็มีบ้างชอบเลย
ก็ดูผ่านๆเฉยๆฮะ
<laughs> ไม่ใช่ชอบเลย อะไรนะครับ
ครับบ้านเรา น่าดูกว่า
เอ่อสิงโตสิงโตเลยบอกว่าอยู่ต่อเลยได้ไหม <laughs> ขออยู่ต่อ
ครับ
นะ อ้าวแล้วครับมาเดี๋ยวช่วงหน้านี่ยังไม่ไปไหนนะ
ครับยังอยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ฟังกันสดๆด้วย
ครับ
นะครับในรายการของเราใช่ไหมครับแล้วก็เล่นให้ฟังกันสดๆเลยนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้ตามธรรมเนียมของเราครับศิลปินมาพูดคุยในรายการต้อง request เพลงครับผมนี่หนึ่งเพลง
อืม หนึ่งเพลง
เพลงอะไรดีครับแล้วเดี๋ยวเราเปิดให้เลย
ผมมีวงวงรุ่นน้องผมอยู่อยู่ค่ายเดียวกันด้วยเพลงเขาทำเพลงเก่งมาก
ครับ อืม
ชื่อวงพลาสติกพลาสติก
พลาสติกพลาสติกอ๋อ
อ่าเพลงวันศุกร์
ได้เลย
พรุ่งนี้จะวันศุกร์ด้วยก็เลยขอเพลงวันศุกร์
เอ่อ อ่ะถ้างั้นไปชมกันวันศุกร์พลาสติกพลาสติกแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับพบกันต่อนะครับกับสิงโตนำโชครวมไปถึงโทรศัพท์พูดคุยหน้าไมค์กันได้ด้วยนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่าใครก็ตามนะครับคิดถึงกันแค่ไหนอยากจะถามอะไรสิงโตนะครับศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์โทรมาตอนนี้ได้เลยนะครับบอกกับทีมงานไว้แล้วก็ เอส เอ็ม เอส
ครับ
นี่ถ้าคุณเนี่ยนะครับได้อยู่ต่อกับสิงโตอยู่ต่อที่ไหนดีที่สุดเออ
อืม
มีมีมีไหมมีอยากอยู่ต่อกับแฟนคลับหรือว่าเพื่อนๆที่ไหน
ผมนะครับ อยู่ต่อก็
อยากไปอยู่ที่ไหนดีที่สุด
ตอนนี้อยู่อยู่ที่นี่
อ๋ออยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่
อ่ะงั้นมาอยู่ที่นี่กับสิงโตดีที่สุดแล้วกันแต่คุณล่ะครับคิดว่าอยู่ที่ไหนดีที่สุดนะครับสี่
ครับ ครับ
สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งส่งมาแล้วกันนะครับตอนนี้เลยครับกับวันศุกร์พลาสติกพลาสติกครับ
คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอก Ooh, yeah, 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 yeah. มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวคืนเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอก็เพราะว่าคืนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันต้องกลับไปไม่มีเธอเคียงข้างฉันนาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉันอยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาพร้อมใจที่ไว้วันแต่ใจของฉันบอกอยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าเพิ่งปล่อยตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ Ooh, yeah. Da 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 ooh. Oh, oh, yeah. Da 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 doo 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 doo. Mm. Oh, oh, ooh, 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 ooh.
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ถึงหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อยากได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอโอ้ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
อยู่ต่อเลยได้ไหมนี่นะครับ นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะฮะสิงโตนำโชคนี่ต้องแบบนี้แนวนี้เลยนะฮะนี่สวัสดีนะครับผมอ่าพี่นักดนตรีของเราด้วย
<laughs> นี่งานงานยุ่งมากมือเบสนิ้ว
ทำไมครับโอ้
โอ้นิ้วโอ้ดีดจนแบบ นิ้วลู่เลย
นี่คุณใช้งาน
นิ้วลู่แปลว่าอะไร
โอ้โหนิ้วลู่ใช้งานเขาหนักขนาดนี้เลยครับคุณสิงโตครับ
ใช่ครับเวลาก็เล่นกัน อินนะครับ
เออคุ้มไหมครับคุ้มไหมฮะ
ด้วยใจเลยฮะ
ด้วยใจแล้ว
อันนี้พี่เบนจากโมโนโทนนะ
<laughs> แปลว่าอะไรนะ
พี่เบนจากโมโนโทนครับ
อ่าพี่เบนของเรานั่นเองเดี๋ยวตอนนี้มีสายหน้าใหม่อ่าพูดคุยกันนะครับส่งสายมาเลยครับมาสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรครับ
ชื่อน้องกิ๊กกุค่ะ
คิคุเหรอ
น้องคิคุ ใครตั้งชื่อให้ครับน้อง
แม่ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยคิคุ
แม่โอ้ โหไม่กล้าเลย
แม่หนูก็น่ารักค่ะ
จริงหรือเปล่าครับอืม
เอออ่ะว่าไงครับน้องคิคุ
จริงค่ะ ก็
ว่าไงจ๊ะ
ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส ไปก็คือคิดว่าอยู่บนเตียงน่าจะดีที่สุดนะคะ
อยู่บนอะไรนะ
อืม
อยู่บนเตียงค่ะ
อยู่บนเตียง
เออน้องคิคุ
อยู่ต่อเนี่ยอยู่ต่อเนี่ยอยู่ต่อบนเตียง
น้องคิคุเอ่อ ตีโจทย์ที่ถามถูกต้องหรือเปล่าครับคือพี่ก็ถามว่าที่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองถามมาก่อนมาว่าเพราะอะไร
อ่ะเพราะอะไรจ๊ะ
เออเพราะอะไรทำไมถึงอยู่ต่อบนเตียงกับ
เพราะว่าพี่เขาดีดกีตาร์เก่งมากเลยอะแล้วถ้า
พี่สิง อ๋อ
แล้ว
เกิดว่าเขามา เกาหลังให้หนูเนี่ยหนูก็จะหลับฝันดีเลยค่ะคืนนี้
เกาหลังเลย อ๋อ
ไม่หมายความว่าไงคือยังไงเกาหลัง
คือน้องก็คง
คือคุณคุณดีดกีตาร์เก่ง
คงอยากให้ผมเกาอ่าเหมือนเกากีตาร์ไงเวลาดีกีตาร์มันจะมี
มือเกากีตาร์
ใช่ค่ะ
เกา
เวลาพี่เขาดีดกีตาร์มันเพอ
อ่าถ้าเกิด
โอ
มากเลย แล้วถ้าพี่มาเกาหลังให้หนูมันก็
้ แล้วมาเกาหลังให้แล้วเป็นไงล่ะที่
หนูก็หลับฝันดีเลยอะค่ะ
แล้วที่หลังเป็นไงรู้ไหม
ฮะ
โอ้ยเป็นสิวเต็มไปหมดเลย
เจอ อ่ะถ้าน้องคิกุอยากให้พี่เกาหลังพี่ก็เกาให้ได้จ้ะ
เอ๊ะ เอออ๋อนี่คือเหตุผล
ฮะ
ไม่ค่ะพี่สิงโตเขาน่ารักแล้วก็เสียงเขาเพราะด้วย
เยี่ยมมาก เสียงเพราะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
น่ารัก
ไม่เคยมีใครชมผมแบบนี้มาก่อนนะครับผมก็เลยทำตัวไม่ถูกนะครับ
เพลงพี่เขาก็เพราะค่ะ
เพลงก็เพราะด้วย
เหมาะสำหรับคนขี้เหงาอย่างหนู
โอ้โห ไปไม่เป็นเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
เออเราเรามาฟังซิงเกิลสองกันเลยไหมครับ
เออไม่ นี่
น้องทำพี่ใจแป้วไงก็ไม่รู้อะ
นี่ น้องก็บอกที่น้องก็บอกว่าให้คุณไปเกาหลังนี่ตอนแรกผมคิดว่าเล่นๆแต่พอฟังอย่างนี้แล้วเออจริงว่ะเขาคิดจริงเขาคิดจริงเหงาด้วยให้ไปเกาหลังให้
ฮะ เหงาด้วย ครับ
ได้ไหม
ฮะ
แล้วหนูถ้าถ้าถ้าพี่สิงโตเกาหลังให้หนูหนูทำอะไรพี่สิงโตอ่ะ
แล้วพี่อยากพี่สิงโตอยากให้หนูทำให้อะค่ะ
โอ้โห อันนี้สดนะครับเนี่ย ก็ ร้องเพลงไงผัดกันร้องเพลงคนละเพลงอะไรเงี้ย
ร้องเพลง
ใช่ค่ะใช่
เออ
อืม
ค่ะ
นะ
ครับ
เออร้องเพลงตามแรงเกาอ่ะ
<laughs>
หนูก็อาจจะร้องหนูก็อาจจะเกาแควกแควกไป โอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องกิกุครับ
นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
น่ารักมาก อย่าลืมนะ เอส เอ็ม เอส ยังส่งมา เอส เอ็ม เอส ยังส่งมาได้อยู่
ครับ
นะเมื่ออย่างที่น้องคิกูบอกเมื่อกี้ว่าอยู่บนเตียงอยู่ต่อกับสิงโตอยู่บนเตียงดีที่สุด
ครับ ครับ
แล้วคุณคิดว่าอยู่ที่ไหน สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับสุดท้ายเดี๋ยวฝากนิดนึงอ่าสำหรับทุกคนที่กำลังชมรายการอยู่ครับผม
ครับ ครับพี่ ครับก็ฝากซิงเกิลล่าสุดเนี่ยนะครับแล้วก็
ครับ
ใครที่ว่างช่วงวันที่สิบกุมภาก็อย่าลืมแวะไปดูกันที่ฮาวายนะครับ
นะ
ครับมีมีงานที่นั่น
สายอะไรนะ
สายหนึ่งสี่เจ็ดลงเดอะมอลล์และต่อมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาท ครับก็ฝากนะครับอัลบั้ม
โอ้ยถ้ามันถูกขนาดนั้นนี่คนแบบไปกันมากเยอะเลยนะ
ก็สามารถติดตามงาน
เออ แต่ค่าเข้านี่แพง อ่ะต่อต่อ
เราสามารถติดตามงานได้ใน Facebook อะไรเงี้ยครับ
Facebook
Facebook ก็ slash สิงโตนำโชค
อืม
เป็นภาษาอังกฤษหรือไทยก็ได้ครับหรือก็จะเป็น Facebook ของค่ายก็ได้ครับ
อืม เอาเอาเอาผสมกันได้ไหมภาษาอังกฤษภาษาไทย
Believe Record มันขึ้นมาเหมือนกันครับผมเคยผสมเล่นๆครับ
เออได้ด้วย
วันนั้นโพสต์ภาพไปไม่มีใครมากดไลค์ก็เลยเหงาๆก็เลยลองผสมคำเล่น
ผสมคำเล่นก็ได้
ฮะ
อัปเดตกันได้ทุกอย่างเลย
ใช่ครับ
ดาวน์โหลดเพลงนี้อย่างถูกกฎหมาย
ดาวน์โหลดเพลงนี้ก็ดอกจันสองสี่แปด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 สองครับมีทุกเพลงเลยของผมครับหรือ iTunes ก็ได้ครับ
อ่ามีทุกเพลงด้วย iTunes
โอ้ตอนนี้แบบ
ดาวน์โหลดยอดดาวน์โหลดดับสูงสุดด้วยตอนนี้อันดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มาพูดคุยกันแล้วเดี๋ยวซิงเกิลต่อๆไปนะเราคงได้มีโอกาสมาพูดคุยแล้วก็เจอเจอกันอีกนะครับผมเดี๋ยวลองดูว่า
ครับผม
ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับ
น้องคิคุจะโทรมาอีกหรือเปล่า
น้องคิกุ ทำไมหรือเปล่านะหายคันหรือยังคันคันหลังคันหลังคันหลัง หายคันหลังหายคันหลัง
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ครับ
เอ็ม วี
ครับผม
คันหลังคันหลัง เดี๋ยวไปดู เอ็ม วี
ครับผม
นี่อีกคนหนึ่งที่เขาก็อูคูเลเล่เก่งมากเหมือนกันเออน้องเกลกับน้องพิกเลต
ฮะ
ใช่ไหมครับผมกับ I love you
ครับผม ครับผม
วันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณเบนด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โอ้อะเกาไปเกาไปเกาไป
โอ้